แหลหลอกลวงอยู่ปอดตอแหล เร็ว
อยากใส่ข้าวไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งโยนเลยไอ้สันทำกูเป็นอีกล่างหนึ่ง
อยากใส่จอแดนมึงเข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
Yeah
ยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
yeah กูน่ะหอสันยิ่งกว่าสเปอร์ไซยาใครหน้าไหนกูก็จะไม่ไหวหน้าฆ่ามึงตายเป็นยิ่งกว่ายาฆ่ายาฝากรอยตีนเอาไว้ที่บนใบหน้ากูปล่อยพลังขึ้นเต่าเหมือนกับโกคูเบสกูกระแทกจนกะโหลกพวกมึงยุกเงินและทองของที่เป็นแพงมึงยังหามาได้ไม่เท่ากู yeah ดาร์กสัตว์เลยนึกว่าดีซี yeah หลีกไปเวลามึง see me yeah ใครบอกว่ากูไม่มีดี yeah กู headshot แล้วบอกว่าจีจี yeah บนตีกูไนกี้เยี่ยมหน้ามึงเละเหมือนกับตอนกูย่ำขี้บอกว่ากูเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ถ้าไม่รู้จักกูดีช่วยเลิกเขากันสักที
อยากใส่ Air Force ไม่เข้าไปเตะหน้ามึงกระโดดถีบสองตีนแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งอยากฝากรอยตีนเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่งยัวเลยสัตว์มึงทำกูเป็นอีกร่างหนึ่งไอ้เหี้ย
อยากใส่เขาไว้แล้วเขาไปเตะหน้ามึงถีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าดึงฝากรอย